สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 14 มกราคม 2558 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ รอดูบริเวณทองบาทละ 19,100 หรือ 1,228 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพื่อเปิดสถานะขายหากราคาหลุดแนวรับ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเล็กน้อย จากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์ โดยเปรียบเทียบกับเงินสกุลอื่น และกระแสคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ที่จะเป็นแรงกดดันทองในอนาคตทำให้แนวโน้มราคาทองคำในระยะสั้นยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ขณะที่ระยะยาวราคาทองคำยังคงแกว่งตัวออกด้านข้าง ราคาทองคำจะแกว่งตัวภายในกรอบทองบาทละ 19,100 ถึง 19,200 หรือ 1,228 ถึง 1,233 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มี 4 รายการ 1 เวลา 5 โมงเย็น มีการผลิตภาคอุตสาหกรรมยูโรโซน 2 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง มีดัชนียอดค้าปลีกพื้นฐาน ดัชนียอดค้าปลีกสหรัฐ และราคาสินค้านำเข้าสหรัฐ 3 เวลา 4 ทุ่ม มีสต็อกสินค้าสหรัฐ และ 4 เวลา 4 ทุ่มครึ่ง มีสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐ และเล่นติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ